สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สลากออมสิน เพิ่มรางวัลที่ หนึ่ง เป็น สามสิบ ล้าน เปิดเงินฝาก สิบเอ็ด เดือนให้ดอกเบี้ยสูงสุด วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาครับ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ในโอกาสครบรอบวันสถาปนา ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในวันที่ หนึ่ง เมษายน หกหก นี้ ธนาคารจะเปิดให้ประชาชนฝากเงินรับดอกเบี้ยสูงเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นเงินฝาก สิบเอ็ด เดือน ที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดในขณะนี้ และจะเพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง เป็น สามสิบ ล้านบาท สำหรับสลากออมสิน สอง ปี งวดใหม่ที่จะเปิดรับฝากในวันที่ สอง เมษายน ปี หกหก นี้ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือน เปิดรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ระยะเวลาฝากเงิน สิบเอ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันได Step Up ขั้นที่ หนึ่ง เดือนที่ หนึ่งถึงเจ็ด อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขั้นที่ สอง เดือนที่ แปดถึงสิบ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และขั้นที่ สาม เดือนที่ สิบเอ็ด อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บุคคลธรรมดาได้รับสิทธิประโยชน์ดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษี ดังนั้นผู้ฝากเงินจะได้รับดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดในขณะนี้เมื่อเทียบกับเงินฝากคนอื่นที่มีระยะเวลาฝากเงิน สิบเอ็ด เดือนเท่านั้น เปิดให้ฝากเงินได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป และไม่จำกัดวงเงินรับฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ โดยไม่ต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ล่วงหน้า ทั้งนี้ตั้งแต่วันนี้ที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด เมษายน หกหก นี้เท่านั้น ส่วนสลากออมสินพิเศษ สอง ปี แบบใบสลากและสลากดิจิทัล เพิ่มเงินรางวัลจากเดิม สิบ ล้านบาท เป็น สามสิบ ล้านบาท และเพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สาม ตัวจาก ยี่สิบ บาท เป็น สี่สิบ บาท พร้อมกับเพิ่มดอกเบี้ย เมื่อฝากครบอายุจาก ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหน่วย เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทต่อหน่วย เริ่มต้นรับฝากหน่วยละแสนบาท หนึ่งร้อย บาท โดยเปิดรับฝากสลากออมสินงวดใหม่นี้ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน หกหก เป็นต้นไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ และแอป ไมโม จะเริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันที่ สอง พฤษภาคม หกหก ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ